สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม Warrobots กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมการแจกนะครับหรือกิจกรรม Giveaway กันอีกเช่นเคยนะเกือบลืมแล้วครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่ามัวยุ่งเรื่องขนของบ้างน้ำท่วมบ้างนะทุกคนก็เลยมาช้านี่ครับแต่ก็ยังมีเวลาแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแจกปืนนะครับผมลูกซองต่อจากครั้งที่แล้วนี่ครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยแจกอีล็อกนะครับผมครั้งนี้แจก เอ่อ Murix กับนะ เป็นปืนขนาดกลางนั่นเองนะครับ ปืนกระบอกนี้เลยนะครับเป็น Murix นี่ครับผมเป็นปืนลูกซองใหม่นะครับที่มากับเจ้า Rex นั่นเองยิงได้ห้าร้อยเมตรนะครับ damage เนี่ยอ่า Mark สองเลเวลสิบสองนี่ ห้าหมื่น นะนะครับคือเป็น damage ที่ดูแล้วรุนแรงมากๆนี่ครับนะ reload ห้าวินาทีครับสะสม effect dodge นะครับผม กัดกร่อนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดต่อวินาทีนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยห้าวินาทีก็เป็นปืนกรดนั่นเองนะครับคล้ายๆปืนลูกซองของไททันปืนชนิดนี้นะครับถือว่าเป็นปืนใหม่ถ้าเพื่อนๆต้องการหรือต้องการที่จะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับผมนะแค่กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็พิมพ์ R U N G C H ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะครับตามแบบที่เราเคยทำกันมาตลอดนะทุกคนก็จะมีสิทธิ์ร่วมกิจกรรมนี้แล้วและเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับผมจะประกาศผลรางวัล ที่ผ่านมาทั้งสองครั้งเนี่ยผ่านทาง Facebook นี่ครับเอ้ยไม่ใช่ Facebook ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง ทาง YouTube ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับเพราะผมเองไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็เดี๋ยวก็จะได้ทราบกันนะครับแต่ของรางวัลน่าจะแจก ถึงมือกันแล้วนะครับนะน่าจะถึงมือไปบางส่วนแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ R U N G C H ครับแล้วก็ ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะร่วมกิจกรรมได้แล้วนะแล้วก็แน่นอนฮะเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูกันหน่อยนะครับคือบอกตรงๆเลยว่าไอ้เจ้า Rex เนี่ยผมเล่นทีไรตายโคตรไวเลยทุกคนนี่ครับ คนอื่นบอกว่าถึกมากๆนะครับแต่เวลาผมเล่นนี่แป๊บเดียวตายเลยไม่รู้ว่าผมลุยมากไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะวันนี้เป็น Rex นะครับติดปืนประจำตัวมาเลยนะครับแต่นักบินครับยังไม่ได้อัพเลยนะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับส่วน โมดูลนะผมใช้โมดูลเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะก็น่าจะเห็นกันแล้วนะโดรนครับ เป็นเจ้าโดรนบิวครับผม ประจำตัวเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่าการเล่นแบบนี้จะเป็นยังไงวันนี้มีนี่ฮะ อิมุกิมาด้วยติดปืน ultimate สักหน่อยไม่ค่อยได้ใช้นี่ครับและหลายตัวเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวเก่าๆอย่างตัวไนติงเกลนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเติม ดี เจ ก็อย่าลืมใส่โค้ด Rungch ด้วยนะครับผม ลิ้งค์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคน ขอบคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ดูซิว่าเกมนี้นั้นตัวผมจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเจ้า Rex นะครับ ปกติอย่างที่บอกนะครับ เวลาผมเล่นเจ้า Rex ทีไรเนี่ย เข้าไปบู๊แบบโบบะโบบะแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ตายแล้วนะนะครับ ไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าอาจจะเล่นแบบบู๊ไปหรือเปล่า ครั้งนี้ขอดูจังหวะหน่อยครับ เพราะว่าศัตรูนั้นมีเจ้าคาจินะครับ น่าจะประมาณสามตัวนะทุกคน โยนใส่หัวกันอีลุงตุงนังนี่ครับ โอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โห โดนซะแล้วฮะ โอ้โห แล้วโดนซ้ำเลยครับผม นี่แหละฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็คือต่างคนต่างมีคาจิครับ แล้วไม่ธรรมดา เป็นตัวพิเศษด้วยนะ เป็นนีออนคาจิครับ การที่จะบุกเข้าไปเนี่ย คืออาจจะไม่รอดนะ เพราะว่าไปคนเดียวนะครับ โดนทุ่นระเบิดแบบเกลื่อนแบบนี้ดูดิ นี่ครับ ผมก็เลยจะหนีก่อนนะทุกคน ประมาณหลบก่อนครับ แล้วยิง เขาเห็นว่าเราโดนยิงแล้วเลือดลดเนี่ย เขาก็จะยิงใส่เราอยู่แบบนั้นนะทุกคน นี่ครับ บางทีหุ่นตัวแรกเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ตายก่อนครับ ถ้า skill ไม่ดี และเจ้าเล็กผมเองก็เช่นเดียวกันนะ ตอนนี้เลือดหายไปแล้วครับ ยังไม่ทันได้สู้กับใครเลยนะ เซลล์พลังงานเนี่ยกดไปหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย เจอแบบนี้เข้าไปครับ อันตรายจริงๆฮะ เมื่อก่อนเจอเทสใช่ไหม เดี๋ยวนี้เจอคาจินี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ เฮ้ย มีคนนะ มีคนใจกล้าบุกเข้ามาแบบนี้ครับ โอ้โห บุกเข้ามาแบบนี้ตายแน่นะครับ นะ ถ้าเปิดเผยตัวเมื่อไหร่คือตายนะครับ โดนครับ โอ้โห แล้วโดนต่อเนื่องเลยครับ อื้อหือ สงสัยอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วทุกคน คือที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย กะว่าถ้าเกิดศัตรูบุกมาเนี่ยจะได้ช่วยเพื่อนได้ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ไหวครับ เล็กผมจะตายนะครับ ดูฮะ ยังแทบไม่ได้ทันอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เลือดหายไปครึ่งหลอดเลยครับ โดนคาจิยิง โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วทุกคน ต้องหนีก่อนแล้วครับ <laughs> เฮ้ย ปืนแตกไปแล้วนะครับ ดูดิ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย นี่ครับ งานนี้ขอซ่อนตัวก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเธอยิงเราจังเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้จังหวะบุกเมื่อไหร่นี่ เดี๋ยวเจอผมแน่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่แบบนี้นะครับ เตรียมตัวก่อน ปืนหายไปก็บอกแล้ว ความแรงหายไปอีกแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โห เจอยานแม่อีกทุกคน โอ้โห แล้ว เพิ่งเติมเลือดกำลังจะเต็มครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย เล็กบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับ ไอ้เจ้าเล็กบอกเจอแบบนี้ลำบากครับ เจอยานแม่ฮะ ต้องใช้ skill นะครับ ในการสร้างเอฟเฟกต์ dodge ให้ตัวเองเนี่ย มีการผ่อนจ่ายเลือดนะทุกคน นี่ฮะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผมจะกด skill อยู่บ่อยๆนะ เพราะว่ามันจะทำให้เลือดของเรานั้นลดช้านะครับ นะ เปลี่ยน damage ให้เป็น dodge นะครับ เพื่อจะมาเป็นระบบป้องกันนั่นเองนะ คือแหม่ ยังไม่ทันทำอะไรเลยทุกคน เวลาก็ผ่านไปพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวฮะมันต้องมีนี่ครับ เดี๋ยวมันต้องมี ถ้าเขาไม่บุกมาเดี๋ยวฝั่งเราก็ต้องบุกครับ ทนไม่ไหวแน่ๆนะครับ โยนกันไปโยนกันมานะครับ เดี๋ยวก็มีเชื่อผมเถอะ ลักษณะนี้ เตรียมตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันต้อง เดี๋ยวต้องนั่นไงเพื่อนไปแล้วครับ จะไปทันไหมเนี่ย โอ้โห เราอยู่ไกลเกินไปนะทุกคน เนี่ยเจ้า Rex เนี่ยเวลาเราเปิด skill นะครับ มันจะเพิ่มความเร็วด้วยอะไรด้วย แต่ว่าความรู้สึกของผมนะครับ กับการเล่นเจ้า Rex ณ ปัจจุบันนะครับ เล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ โอ้โห ตายแล้วอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้อัพนักบินนะ หรืออาจจะไม่ค่อยได้ใช้เล่น ก็เลยไม่ชำนาญนะครับ ความรู้สึกง่ายๆเลยคือหนึ่งเลยผมจะตายไวมาก สองเลย ยิงไปแล้วรู้สึกว่าปืนมันไม่แรงนะครับ มันไม่โบ๊ะบะเหมือนกับปืนอื่นๆที่เป็นประเภทลูกซองด้วยกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อื้อหือ นะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครฮะ นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่เห็นเห็นก็คือลักษณะของการโดนโจมตีแล้วเลือดเราจะลดช้าเนี่ย นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลย คล้ายๆกับโอโชโกชิเนาะ เป็นอะไรที่ดีครับนี่ฮะ จะตายครับใครก็ตาย คือยังไง นิดเดียวครับ เรายังมี skill ฮะ นี่ครับ สวยครับ และ skill พิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราโดน effect dodge นะครับ หรือเปลี่ยน damage เป็น dodge เนี่ยเข้าตัว เวลาเราเปิดปืนลูกซองในตัวเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะถ่าย dodge ออกไปนั่นเองนะ เนี่ยเราต้องเข้าใจ skill ของหุ่นครับ แล้วเราจะเล่นได้ดีนี่ฮะ โอ้โห อย่างนี้ถือว่ามันเลยฮะ นี่ครับ โอ้โห แล้วโดนฟัน โอ้โห เรียบร้อยเลย กำลังเดือดเลยทุกคน โดนดาบฟันครับ เลือดเหลือน้อยแบบนี้ไม่รอดนะครับ ได้เวลาทำงานให้จบฮะ อิมุกิลงมาเลยครับ อยากเล่นตัวนี้มากๆเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้เล่นครับ นี่ฮะ มาพร้อมกับปืน ultimate ที่อยู่ในกิจกรรมณตอนนี้นี่ครับ เป็นปืน ultimate ที่สามารถทุกทุกคนหาสามารถหาได้นะ คือสามารถหามาใช้ได้ แต่ต้องคุณต้องเปิดบัตรเยอะหน่อยนี่ครับ ในกระดานผู้นำเนี่ยปืนขนาดกลางนะครับ ปืนก้ามปูน้อยครับ อ่า ปืนก้ามปูกลาง นี่ฮะ ถ้าใครใจร้อนนี่ครับ เล่นแบบใจร้อนนี่รับรองเลยว่าตายแน่นะครับ ปัจจุบันนี้นี่ครับ ยุคสมัยกำลังจะเปลี่ยนแล้วนี่ครับ โอ้โหร่วงเลยฮะ คาจิเริ่มออกมาอาละวาดเพ่นพ่านนี่ครับ คาจิอันตรายมากนะครับ ถ้าเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมีคาจิเยอะๆนี่ คุณไม่ควรบุกเลยนะ ต่อให้เป็นเทสก็เถอะนะครับ เทสเองยังต้องผวานะ ถ้าเจอคาจิผมบอกเลยนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วไม่สามารถเก็บคาจิได้ทันท่วงทีแล้วก็เทสเองก็สู้คาจิไม่ได้นี่ครับ เพราะโดนทุ่นระเบิดเข้าไปนี่ นอกจากจะโดนเอฟเฟกต์ที่ติด เขาเรียกว่าติดไอเนี่ย death mark แล้วยังไม่พอนะครับ อาวุธของตัวคาจิจะแรงขึ้นด้วยนะครับ ได้ความสามารถส่งเสริมจากโดรนเต็มที่เลยนะ เพราะฉะนั้น damage จะท่วมมากเลยนะครับสำหรับเจ้าคาจิ เนี่ยถ้าศัตรูโดนระเบิดนะครับโดนปืนที่ยิงออกไปด้วยแล้วก็โอ้โห เจ็บหนักแน่นอนครับตอนนี้ผมใช้นี่ฮะรักษารูปเกมครับโดยการใช้ซัมจ็อกครับ เล่นดีฮะซัมจ็อก นะครับ สามารถช่วยรักษารูปเกมได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือการบุก เป็นหุ่นยนต์ที่ดีมากๆอัปเดตหน้านะครับมีรายละเอียดการ nerf buff ซึ่งหลายๆคนก็ได้ทราบข่าวนะครับ ไปแล้วนะแต่ผมเองยังไม่ได้สรุปนะครับหรือยังไม่ได้ทำเพิ่มเติม เพราะว่าตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ มันมีผลอัปเดตหน้านะครับต้องรอความชัดเจนอีกนิดนึงนะครับผมคือผมไม่อยากทำหลายรอบนะครับแล้วก็จะเน้นในส่วนที่สำคัญสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็จะพยายามนะครับ ปรับแต่งหุ่นนะครับเหล่านั้นเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับเผื่อมีหุ่นตัวไหนโดนหนักโดนเบายังไง แล้วต้องแก้ยังไงหรือต้องปรับเปลี่ยนการเล่นไหม เดี๋ยวผมก็จะมาทยอยทำให้เนาะเป็นคลิปๆไปนะครับอาจจะไม่ได้สรุปโดยรวมว่าใครโดน buff โดน nerf อะไรมากมายนักอะไรเงี้ย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนั้นผ่อนคลายได้นะเพราะว่าถ้าเกิดทำแบบ เต็มๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะเครียดนะครับเพราะว่าหุ่นที่รักหรือปืนที่ใช้อยู่เนี่ยโดน nerf กันเป็นทิวแถวนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วเอาไว้คุยกันอีกทีนะครับสำหรับเรื่อง nerf เรื่อง buff อะไรประมาณนี้ เล่นไปครับดูผมดิ ผมก็เล่นตลอดนะติดปืนก็ตามนี้แหละนะครับเป็นคนที่ไม่คิดเยอะฮะจะ nerf จะ buff ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงซะเราก็เล่นอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วอย่าลืมฮะเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ พิมพ์แฮชแท็กครับไอ้ไม่ใช่แฮชแท็กพิมพ์ R U N G C H นะครับ ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์ม แล้วก็อย่าลืมครับเติม ดี เจ เอ็ม ใส่โค้ด R U N G C H บ๊ายบายสวัสดีครับผม